มามาพี่น้องสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เย็นแล้ว มากินข้าวกัน แต่ไม่มีข้าวหรอก มีเส้นอยู่หยุบหนึ่ง <coughs> แล้วก็มีผักตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตน มีหมูแฮม มีไข่ มีดอกกุหลาบจ้า ขอมอบดอกไม้ในสวน นี่ค่ะ ขอมอบดอกกุหลาบให้กับทุกคนนะคะ ขอมอบดอกกุหลาบให้กับทุกคนจ้า ดอกกุหลาบป่าจ้า ดอกกุหลาบ นี่ค่ะ ตำแตง นมจีนแซลมอนจ้า มามา ผักก็มี หอมมาก อืม หอมมาก กุหลาบป่า ไม่ใช่กุหลาบหินนะ กุหลาบป่า ไข่ต้ม ปลาแซลมอนจ้า ยั่วยั่ว มาพี่น้องมา ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิป แล้วก็ ที่ติดตามให้กำลังใจมานะคะ ขอบคุณมาก ขอให้มีความสุขค่ะ แซลมอนจ้า ยั่วๆเลย ละลายละลายละลายในปาก ของวันก่อนครึ่งตัวหมดแล้ว อืม พี่น้องจ้า เพอร์เฟกต์มาก ยอดตั๊กแตนลวกจ้ะ อ่อนๆ อืม ดอกตั๊กแตน ดอก ดอก ยอดตั๊กแตน สีงามสดใส สีม่วง เข้ากันดีนักแลไข่ต้มค่ะ อืม กุหลาบ อุ้ยกินเข้าไปจะหอมทั้งตัวไหมเนี่ย มันหอมอย่างเงี้ย <laughs> หอมค่ะ อืม มันหอม ไม่เข้าใจเลย สาธุ กินได้ให้ ตัวข้าพเจ้าหอมเหมือนดอกกุหลาบ ให้สวยเหมือนดอกกุหลาบเนาะ อืม สาธุ บ้าละ ใครเคยกินเม้นมาบอกด้วยนะคะ หมูแฮมค่ะ อืม <coughs> ดอกกุหลาบป่า ดอกกุหลาบหิน ดอกกุหลาบบ้าน ใครเคยกินบอกมาด้วยค่ะ เน้นมาบอกด้วยจ้าว่าเป็นแบบไหน หอมไหม อันนี้อร่อยมากนะ อืม แซลมอนละลายในปาก แซลมอนจ้า แซลมอนยั่วๆจ้า กินเสร็จ อาบน้ำ นอนต่อค่ะ เดี๋ยวตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวตื่นแล้ว ตอบคอมเมนต์ก่อน ค่ะ ยั่วๆจ้า หน้าตาอิดโรยมาทั้งวัน ทำงานเสร็จ ก็ขับรถเวียนไปต่อ อากาศมันดีมาก อากาศดี ฝนจะตกนั่นแหละ ครึ้มๆ สักเดียวหนึ่งก็อากาศดีมา ก็เลยขี่รถเวียนเวียน มาจ้ะ เผ็ดกำลังดี ไม่ใส่เยอะ เพราะมันเย็นแล้วเนาะ ไม่ใช่มันเย็นมันค่ำแล้ว ลืมใส่ใบ กระเทียม เหี่ยวหมดแล้วมั้งข้างนอกนะ ปลูกอะไรไม่ขึ้นกับเขาหรอก แต่ก็เหี่ยว ยั่วๆจ้า อืม ดอกกุหลาบ ใครยังไม่เคยลองชิม ทักมาด้วยนะคะ ยอดตั๊กแตนเออ คือจะบอกว่ามันอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ชิม ว่ามันอร่อย ขนมจีนก็เช่นเคย ใส่นิดนึง ใส่ครึ่งเสี้ยวของของแพ็คนะคะ ของแผ่น แล้วก็แครอท เพราะแซลมอนมันจะไม่หมดไง พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเย่ ยังก่อน เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะพี่น้องนะ ใครจะเริ่มต้นทำอะไรก็เริ่มเริ่มเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นการล่าช้า เนาะ ให้กำลังใจทุกๆคน คิดสู้เถอะค่ะ คิดสู้เพื่อเพื่อตัวเรา ถ้าเราทำ <coughs> เพื่อตัวเราก่อนแล้ว ทุกอย่างมันก็จะตามมาเองเนาะมันก็จะไปเผื่อแผ่ลูกหลาน ไม่ใช่ว่า ทำทุกอย่างเพื่อลูกลูกก็เลย ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยไง เราทำคนเดียว มันต้องคิดถึงซึ่งกันและกันเนาะ คิดถึงที่จะทำอ่ะ คิดดูว่าเอออะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันถึงจะได้ เห็นไหมคนที่คนที่ทำงานเมืองนอกทุกคนนะ จะสู้มากๆเลย ยอมใจเลยทุกคนเลย ยอมใจเลยนะคะ เมืองไทยเหมือนกัน <coughs> ทั่วโลกละค่ะ สู้ๆนะคะ สู้เพื่อตัวเอง มันไม่ใช่การล้มเหลวหรอก ที่เราที่เราไม่อยากทำอ่ะ ที่เราไม่อยากสู้อ่ะ มันเป็นการท้อ เราต้องทำงานค่ะ ทำงานอย่างเดียว งานอะไรก็ได้ ทำอย่างเดียว มันถึงจะมีประสบการณ์ดีๆ รีบๆทำ รีบๆทำงาน แล้วก็เปลี่ยน ไปทำหลายๆอย่าง ทำงานทำให้ครบค่ะ ทำหลายๆอย่าง จะได้มีประสบการณ์ ว่าเราทำแล้ว มันต้องมีแหละ อันใดอันหนึ่งเกิน เกินหนึ่ง เกินสอง เกินสาม มันไม่มีอะไรเท่ากันหรอก งานเหมือนกัน งานแรก อาจจะดีกว่า ทุกๆงาน แต่งานที่สอง ก็ไม่ได้เลวร้าย ทำค่ะ ทำงานเท่านั้น ที่จะอยู่ได้ <coughs> ทำงานเช่นเดียวกับการทำบุญ ทำบุญเหมือนกัน เนาะ เราทำไว้เถอะ ไม่ต้องไปประกาศก็ได้ ทำงานเหมือนกัน ตัวเรารู้เนาะ <coughs> ยิ่งที่ประเทศเดนมาร์กพี่น้อง หนึ่งปีต้องทำงานให้ครบ เต็มเวลานะคะ ต้องทำงานให้ครบ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต้องทำให้ครบ หนึ่งอาทิตย์ ประมาณ สามสิบเจ็ด ชั่วโมง บางคนทำ หกสิบ ชั่วโมงก็มีนะคะ <coughs> ป้าศรีเคยตอนมาแรกๆอ่ะทำ หกสิบ หกสิบห้า หกสิบสอง ต่ำสุดนะคะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นอกนั้น หกสิบ อัพ ทำจริงๆ ทำมากๆแล้วคนว่าโอ้ทำมากๆทำไปทำไมอะไรอย่างนี้นะ รวยเหรออะไรไม่ได้รวยค่ะ มีเงินไว้ซื้อกินซื้อใช้ แต่ว่ารวยรวยอยู่อย่างเดียวก็คือรวยประสบการณ์ได้ประสบการณ์แบบ แจ่มมากไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่เมืองไทยเหมือนกันทำอย่างเดียว อยู่ที่นี่เขาเขาไม่ได้โหดหรอกนะ ที่เขาให้เราทำแบบนั้นน่ะ เขาก็จ่ายเต็มที่เหมือนกันพอเราตอนเราตกงานเขาช่วยเหลือเราเต็มที่สองปีนะคะ สองปีได้เงินเดือนเต็มนี่มัน มันสุดยอดอยู่นะคะ แซลมอนยั่วๆจ้า ละลายละลายละลายในปากโอ้ยไม่เอา ช้อนใหญ่เกิน นี่ค่ะ กินข้าวร้องเพลง จะได้ผัวแก่ พูดไป ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ผัวเด็กอีก <laughs> ผัวแก่ก็ไม่ได้ผัวเด็กก็ไม่ได้ อืม จะบอกว่า ฟินมาก ดีที่ไม่ใส่เผ็ด แต่ก็ยังเผ็ดนะ พริกแห้งอย่างเดียวค่ะ พริกแห้งป้าศรีจะทำไอ้นู่นไว้เรียบร้อยละ ทำบดไว้เรียบร้อย เอามาก็ใส่ใส่กระเทียมเลย บุบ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 ใส่กระเทียมได้เลย อืม อืม จะได้สวยเหมือนดอกกุหลาบ จะได้หอมเหมือนโรส กุหลาบจ้า อือหือ หอมจ้ะ โอ๊ยตาย โอ๊ย ขอโทษ มันหอม มันหอม หอมขึ้นจมูกเลย หอมจริงๆค่ะ ลองนะคะ ลองเอามาชิม ทุกอย่างชิมให้หมดเลย ชิมให้หมดเลยค่ะ อร่อย อืม พูดถึงเรื่องตลาด เขาเรียกตลาดมาร์เก็ตนะ อยู่ในตลาดทำงานอะ เราจะต้องอยู่นะคะ เราจะได้หลายหลายหลายอย่าง เราจะได้ภาษา เราจะได้เพื่อน เราจะได้ทุกอย่าง ตอนเราออกมาทำงาน แนะนำเลยค่ะ แนะนำคนที่ เพิ่งออกมาอยู่เมืองนอกเนาะ แต่ก็มีเหมือนกันคนที่ไม่ทำก็ก็ไม่เป็นไรนะแล้วแต่ความสะดวก ของแต่ละบุคคล คือถ้าเราทำเองได้เนาะ มันก็ดี หรือคนที่ เพิ่งอยากจะเข้ามานะ อยากมาอยู่ต่างแดน คนที่อยากมาอยู่ต่างแดนนี่ต้องใจเด็ดนะคะ คนที่มาอยู่ต่างแดนนี่ใจเด็ดค่ะ ใจเด็ดและใจดำมาก ใจเด็ดคือ มันคิดถึงอะ คิดถึงเพื่อน คิดถึงอาหาร คิดถึงอะไรหลายๆอย่าง ใจดำคือ ต้องทำใจให้ได้ เพราะมันไกลเหลือเกิน เราไม่รู้ว่าน้ำทะเลมันไปสิ้นสุดตรงไหน เราก็เหมือนกัน เราไกลจากเมืองไทยเท่านั้นอะ เพราะแต่ละคนไปตกอยู่หลายที่เนาะ เหมือนนก คาบหมากไม้ผลไม้ <coughs> ไปแล้วก็ตกออกจากปากแล้วก็ไปปล่อยไว้ตาม สถานที่ต่างๆ ก็งอกเงยขึ้นมา อืม อร่อย อร่อยจ้ะพี่น้อง วันเสาร์จะหาเวลาไลฟ์สดนะคะ ฝากติดตามคลิปด้วย มาเป็นกำลังใจกันนะคะ พูดคุยกันได้ เดี๋ยวจะทิ้ง อะไรหลายๆอย่างมาให้ ในคลิปนะคะ ภาษีแน่นะ ใจใหญ่ด้วย ภาษีไม่ใช่ใจเล็กนะ เป็นคนใจใหญ่มาก ใจเหมือนใจใหญ่เลยแหละ เป็นคนใจใหญ่เหมือนพ่อ แล้วไม่กลัวอะไรด้วยนะ ไม่กลัวหมายถึง แดดร่มลมตก ร้อนหนาวหนัก จากที่ไม่เคยทำงานหนักแล้วมาทำงานหนักก็สู้ ทำทุกอย่าง อยากให้ชมดอกไม้สวยไหมคะ คือแบบสวยมาก สวยค่ะ สวยมากจริงๆเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ นอนหลับฝันดี ขอให้มีความสุข ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชมดอกไม้ไปก่อน สวยมาก ไปเห็นวันนี้แล้วแบบลานเต็มเลยแบบ อืม สวยแล้วก็สดมาก โอเคค่ะ เจอกันจ้า